เขาให้เฮ็ดเบิดเด้ล่ะ
ก็นั่นแหละ อ๋อ ก็เฮ็ดอยู่นั่นแหละ เคยทำอยู่ ก็มันมีบันทึกด้วยว่าเราฉีดวัคซีนกี่เข็ม กี่เข็ม ฉีดวัคซีนอะไรบ้างอะ
จักแหละ บ่รู้ เมตตาบัตรประชาชนไปเฮ็ดให้
บักหล่าบ่หนาวแต่คือใส่เสื้อกล้าม
มันหังก็เข้ามาเนาะ ยามนอนยายก็ใส่แขนยาวให้
เลยพอใจได้ชุดมาให้น้องชุดหนึ่งด้วยใช่ไหม มาดู เอาหน่อยดู
หน้าน้องเท่าละอีหล่าเด้เนี่ย หน้าน้องเท่าอีหล่า อีหล่าเด้เนี่ย
<laughs>
หน้าน้องเท่าอ้าย เท่าพ่ออ้ายพอใจเด้เนี่ย
เออ ผู้ใหญ่ น้องตัวใหญ่ น้องกินเยอะด้วย น้องพอใจเขากลัวอุ้มน้องไม่ไหว เขากินข้าวเยอะเลยนะเดี๋ยวนี้
เด้อ
เออ กลัวอุ้มน้องไม่ไหวอ่ะ
กินกับข้าว กินกับอะไรบ้างอ่ะ
กินหมูทอด เมื่อกี้กินวอฟเฟิลหมดเกือบสองอัน
เออ
เออ แม่ น้องคุยด้วย
เอ้า
ตอนไหนจะโทรมา
ได้ยินเสียงพอใจ
นี่แหละ คุยกับไอ้
คุยกับพี่พอใจเหรอครับ
พี่ขอดูพี่พร้อมหน่อย
น้องพร้อมคุยกับพี่พอใจเหรอครับ
ใครถืออ่ะ
เอา
ใครถือ
ยายถืออยู่ ยายเอาไว้ให้น้องอยู่ ยายไม่หิวข้าวเหรอ
หิวแล้วเนี่ย น้องพร้อมยังไม่หลับเลยเนี่ย
โอเค โอเค ให้น้องนอนก่อนแค่นี้แหละ ถ้างั้นยาย
ดูพี่พร้อมด้วย
เออ เออ เออ
เอา ดูพี่พร้อมมา
พอใจโทรมา
เออ เออ เออ
เอาน้องจะ